นะครับสวัสดีครับทุกคนครับก็ เวฟหนึ่งสองห้า อาร์ ครับ ก็สภาพอย่างที่เห็นครับ คือ ใช้งานไม่ได้นะครับก็แบบนี้ก็คือเครื่องหลวมจนใช้งานไม่ได้ครับ การถอดครับก็ถอดคาบูออกก่อนครับแล้วก็ชุดกรองอากาศ หลังจากนั้นก็จะเป็น ฝาสูบครับ ก็ถ้ามาอาการนี้ก็แสดงว่าส่วนอื่นระบบไฟครับ ระบบน้ำมันก็ยังดีอยู่ครับแต่ว่า เครื่องมันหลวมชนิดที่ว่า ใช้งานไม่ได้ครับ สตาร์ทแป๊บเดียวก็ดับ นะครับเป็นถอด เฟืองครับ โซ่เราลิ้นครับ ออก ก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพข้างในกันครับว่า จะเป็นแบบไหนครับ ก็รถคันนี้เจ้าของตั้งงบให้ไม่ให้เกิน สองพัน ครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพครับว่า ก็ยังไงก็ ค่าซ่อมก็ต้องไม่เกิน สองพัน ครับ ซ่อมให้ใช้งานได้ครับ ในราคาไม่เกิน สองพัน บาท ซึ่ง มันก็พอจะทำได้ครับแต่ว่า มันบางทีมันความจริงรถรุ่นนี้มันซ่อมถ้าจะให้ดีจริงๆนะครับมันต้อง สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทขึ้นไปครับ ก็ถ้าควันสี ขาว ออกก็แสดงว่า มันไม่ไหวแล้วครับเครื่องลูกกับแหวนมันหลวมมากครับ ก็ถ้าเป็นควันสีดำก็ยังยังไม่ไม่หลวมเท่าไหร่ครับน้ำมันเครื่องขึ้นยังไม่เยอะครับ ก็สีขาวกับสีดำก็แตกต่างกันตรงนี้ครับนี่ครับสภาพครับ เนี่ยครับควันขาวครับจะออกอาการเปียกครับ แต่ถ้าเป็นควันควันดำก็จะยังแห้งอยู่ครับ นี่ครับดูสีของน้ำมันเครื่องก็รู้ครับ นี่ครับสภาพนี้ครับต้องซ่อมให้ในงบประมาณไม่เกิน สองพัน ครับ ก็ถ้าด้านในออกเป็นสีดำๆแบบนี้ก็หมายถึง เขม่าจากการเผาไหม้ครับมัน ย้อนกลับเข้าไปในห้องเครื่องครับ ก็เหมือนลักษณะผืนผืนใช้อะครับ มันเครื่องยังติดครับแล้วก็ยังเข้าเกียร์แล้วเร่งยังยังไปอยู่ก็ก็ใช้ไปเรื่อยครับไม่สนนะครับว่า อ่าจะเป็นยังไงครับ นะครับก็เช็คก้านครับวิธีการเช็คก็ ให้ขยับ ซ้ายขวาก็ได้นิดหน่อยครับแต่ว่าถ้า ขยับหน้าหลังได้ก็ต้องต้องต้องทำใหม่ครับ ตัวนี้ก็ยัง ใช้งานได้ครับ ก็ยังแน่นครับ นี่ครับของสภาพของลูกสูบครับ ก็เหมือนป้องกันอะไรไม่ได้นะครับทั้ง น้ำมันเครื่องแล้วก็กำลังอัดครับ เป็นศูนย์สองจุดสองห้าครับ ก็ น่าจะเป็นตัวนี้ไซส์สองนะครับน่าจะคว้านมาแล้วครั้งหนึ่งครับ ศูนย์จุดสองห้า ครับก็ตัวนี้ ห้าสิบสอง ห้าสิบสองจุดห้า ถ้าผม น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ ห้าสิบสองจุดห้า มิลครับ นี่ครับ สภาพของวาล์วครับก็ ถ้าทำวาล์วด้วยก็ลำบากครับในงบประมาณไม่เกิน สองพัน ครับ ก็จะลองไอเช็คดูแล้วก็ บดดูก่อนครับ นะครับเดี๋ยว ก่อนลงซ่อมนะผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งครับว่า มันจะใช้งานได้ดีขนาดไหนครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ